วัสดีทุกคน ว้าว ของเล่นของเรานอนเกลื่อนกลาดเต็มไปหมดเลย เราหยิบมาเล่นกันดีกว่า นี่เจ้าไดโนเสาร์ ไดโนเสาร์สี purple purple ไดโนเสาร์ว้าว มีไฟข้างหลังด้วยทุกคน โอ้ เดินยังสวยเลย ไปเลย let's go มาดูตัวต่อไปกันเลยดีกว่า เจ้าวัวโอ้ยว้าวว้าวข้าว แม่วัวหมุนรอบทิศไปเลยสิครับ ว้าว อะไรครับเนี่ย เดินไม่ไหวแล้วไงนี่ โอ้ย โอเค เดี๋ยวเรามาดูตัวต่อไปเป็นเจ้าไดโนเสาร์กันดีกว่า อ้าว พี่ไดโนเสาร์ของเราน่าจะแบตเตอรี่หมดแล้วนะคะทุกคน โอเค ไหนดูดิ โอ้ my god เย่ bye bye เดี๋ยวเรามาดูตัวถัดไปดีกว่า เจ้าแมมมอธตัวโตเลยทุกคน อ้าว Let's go ตามพี่ไดโนเสาร์ไปเลยสิครับ โอ้ my god เดินไปให้สุดเลย โอ้ ว้าว โอ้ สวัสดี แม่แมมมอธของเรา อย่าชนเจ้าวัวนะ ว้าว นั่งไปแล้ว โอเคค่ะทุกคน bye bye เจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะครับ